ครับสำหรับต้นยางนานะครับเป็นต้นไม้ ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระองค์ท่านมีพระราชประสงค์อยากเห็นคนไทยเนี่ยช่วยกันปลูกเยอะๆเมื่อพระองค์ท่านเสด็จพระดำเนินไปที่วังไกลกังวลนะครับระหว่างทางเนี่ยที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยพระองค์ท่านสังเกตเห็นต้นยางนาก็มีรับสั่งกับข้าบริพารให้ไปเอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยมาเพาะชำที่วังสวนจิตนะครับตอนนี้พระองค์ท่านก็ทรงปลูกเป็นป่าเล็กๆอยู่ที่วังสวนจิตเนี่ย อายุประมาณเกือบสี่สิบปีแล้วนะครับแล้วก็ท่านก็พระราชทานแนวทางให้สำนักพระราชวังโดยกองบำรุงรักษาราชอุทยานเนี่ยได้มาสนองพระโดยการเพาะพันธุ์อยู่ที่วังสวนจิตแล้วก็แจกให้กับ ประชาชนที่สนใจนะครับโครงการลูกประบทก็ได้สองระบิเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ากองบำรุงรักษาอุทยานก็ดูแลโครงการนี้อยู่ก็มาเพาะชำแล้วก็แจกให้กับเกษตรกรประชาชนเนี่ยได้ไปปลูกในภูมิลำเนานะ การปลูกก็ปลูกขนาดแปดคูณแปดหรือสิบคูณสิบเมตรเพราะต้นยางนาเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่โตช้าแต่มันไม้เนื้อแข็งมีประโยชน์เยอะนะครับประโยชน์ของมันก็คือหนึ่งเนื้อไม้เนี่ยมันสามารถเอามาทำบ้านเรือนได้นะสอง ยางของมันเนี่ยมาทำชันยาเรือนะหรือไม่ก็เอามาทำไบโอดีเซลซึ่งนักวิจัยเขาค้นพบแล้วว่าสามารถทำไบโอดีเซลได้ดีมากนะครับ ใบของมันก็มีสรรพคุณเป็นยาแล้วก็ที่สมบูรณ์เนี่ยที่โคนของมันเนี่ยจะมีเห็ดชนิดหนึ่งนะฮะเกิดขึ้นแล้วสามารถจะเอาไปบริโภคได้ แล้วก็สามารถอนุรักษ์ดินและน้ำแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ท่านใดสนใจจะมาเอากล้ายางนาไปปลูก นะครับก็ยินดีมารับได้ที่โครงการลูกพระดาบสโครงการเราแจกฟรีเพื่อเป็นการสนองพระราชปรารภของพระองค์ท่านในการอนุรักษ์ยางนาเอาไว้